สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Sekiro นะครับ วันนี้ผมจะมาตีบอสเกอิจิโร่ในความทรงจำนะครับ เพื่อไปปลดล็อก skill ซากุระร่วงหล่นนะครับ บางคนอาจจะแบบยังไม่ผ่านหรือยังไม่รู้เทคนิคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนครับผมก็ยังไม่รู้อะไรมากครับ เพิ่งได้มาได้เข้าสู่รอบที่5เองครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูครับ ถามว่าบอสตัวนี้ยากมากไหมไม่ค่อยยากมากครับ ถ้าเรารู้ pattern skill บอสทั้งหมด แต่กว่าผมจะรู้ทั้งหมดก็ ตายไปหลายที่อยู่ อย่างแรกมาให้ปาประทัดครับ เพราะเขาจะตั้งท่าฟัน แล้วก็ตี เข้าไปตีเลย แล้วก็รอ parry เขาจะทิ่มครับ กดให้ตรงจังหวะ แล้วเข้าไปตีตามปกติได้เลยครับ ครับ มันจะมี pattern ถอยครับ แล้วก็ฟัน แล้วก็ตีปกติ ติ parry parry จนเขาจะกระโดดแทงครับ เขาจะถอยเราไปเรื่อยๆครับ ตัวเขาอะเนี่ย แล้วเขาก็แทง ก็แค่ตบให้ตรงจังหวะ parry parry จนกว่าเขาจะกระโดดครับ อันนี้เขาถอยครับ เพื่อไปยิงธนู เนี่ย skill ป้องกันเขาจะมีแค่นี้ครับ แล้วก็รอดูดีๆครับ บางทีเขาแทงแบบไม่กระโดดครับ อันนี้หนีได้ครับ เติมยาได้ แล้วก็เข้าไปฟันใหม่ ท่านี้เขาจะตั้งท่าเราปาประทัดได้ จังหวะที่เขาย่อตัวตั้งท่าครับ สามารถปาประทัดได้ เพราะเขาใช้ท่าไม้ตายครับ แล้วก็ parry เฮ้ย อันนี้ผมพลาดครับ แล้วก็ปาประทัด จับจังหวะดีๆครับ เนี่ย skill เขาจะมีอยู่แค่นี้ครับ ส่วนด้านนี้จิโร่ละครับ มาถึงให้เหยียบดาบ จะมีท่าใหม่คือสายฟ้ากวาดดาบนะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเลย อันนี้คือกวาดดาบให้กระโดด เหมือนเดิมครับ ตีเหมือน pattern เดิม อันนี้เขาตั้งท่าก็ปรับท่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ตั้งท่าปรับท่า อันนี้กวาดดาบ มันมีจังหวะให้ดูอยู่ครับ อันนี้สายฟ้าให้อ้อมไปข้างหลังครับ นี่กวาดดาบ ไม่ต้องรีบครับ เหมือนเดิมตั้งท่า จำ pattern ให้ได้ครับ อันนี้แทง ธนูเข้าฟัน อันนี้ท่าใหญ่เขาครับ พยายาม parry ให้เป๊ะครับ จะได้ไม่เสียเลือด อันนี้หนีได้ครับ ให้เขาตีให้เสร็จ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ แล้วเข้าไปฟันใหม่ ตั้งท่าปาประทัด อันนี้กวาดดาบกระโดด อันนี้หนีได้ให้เขาตีให้เสร็จ แล้วก็เข้าไปฟันใหม่ สายฟ้าอ้อมไปด้านหลัง ธนูแล้วเข้ามาฟัน อันนี้ท่าใหญ่เขานะครับ ไม่ใช่ด้วยว่ะอันนี้ผมจำผิดนะ กวาดดาบ เข้าไปตีเหมือนเดิม ตั้งท่าเจอประทัด กวาดดาบกระโดด มีแค่นี้เองครับตัวมัน จำ pattern บอส พยายามจำให้ได้ คือมันจะมีแต่ละท่าของมันแบบว่าเอกลักษณ์เลยครับพยายามจำให้ได้ไม่ยากครับ